อันนี้นะคะคืออาหารของชาวตงเป่ยเรียกว่าล่ากู่ฟั่น ซึ่งเซตนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 19 หยวน ถ้าอยากได้เซตใหญ่หน่อยนะก็จะเป็นอันนี้อยู่ที่ 23 หยวน เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า เขาบอกว่าเป็นอาหารตงเป่ยแล้วก็บอกว่าเป็นเล้งด้วยเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง อันนี้เป็นเนื้อหมูนะทุกคน ครั้งแรกเหมือนกันที่กิน เอ้ยมันไม่ออกอึ๊บอึ๊บ
มันต้องใช้ถุงมือหรือเปล่า
อ๋อ มีถุงมือให้ด้วยนะ แต่เอาออกแล้วอันนี้ ก็เหมือนเล้งแต่ว่า รสชาติไม่ได้เปรี้ยวด้วย แต่เรากินกับข้าวแล้วอร่อยกว่านะคะ อ๋อมีอันนี้ให้ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ส่วนใช่
ส่วนช่ายก็จะแบบ ส่วนแปลว่าเค็มๆเนอะ
ส่วนแปลว่าเปรี้ยว
<laughs> เหมือนผักกาดดอง แล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
辣椒油
ล่าเจียวโหยเหมือนน้ำพริกให้นะคะพร้อมกับ กระเทียม ใครมาแถวๆตงเป่ยนะคะ ก็ลองมากินแบบนี้ได้นะคะ